เราสามารถเดินรอบวันได้นะ ถ้างั้นมันไปได้
ไหน
นั่นน่ะเห็นไหมเห็นคนเขาขี่จักรยานปะ
อืม
ว่ามีสะพานด้วย
นี่คนมาพายเรือเต็มเลย
เนี่ยมันเป็นที่เก็บเรือ
อ๋อมีคนตกปลา
เขา ตอนเขามาช่วงแรกๆอ่ะเขามีเทศกาลแข่งพายเรือด้วยนะที่เนี่ย เนี่ยมันเป็นแบบเป็นทีม พาราตี นี้ล้างมือไหม
ทะเลสาบแถวบ้านครับ เพิ่งมาเป็นครั้งแรก นี่ถือว่าเป็นการ พักผ่อนที่ป่านชอบมากที่สุดนะ ก็คือ ธรรมชาติ นั่งดูสายน้ำ ต้นไม้ แสงแดดสายลม เพลินดีอะ นั่งเฉยๆอย่างเงี้ย เนาะ ก็ ถือว่าการพักผ่อนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับ เราทำงานมาทั้งอาทิตย์ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ควรจะ หย่อนหย่อนบ้างเนาะ ถึงแม้ว่าคิวงานตอนเนี้ย มันจะมากมายเหลือเกิน แต่เราก็จะใช้หลักการเดิม ทำงานเฉพาะวันธรรมดาเหมือนรูทีนปกตินะครับ นี่เป็นสิ่ง แรกๆนะ ที่ป่านทำผิดพลาดตอนทำเป็นฟรีแลนซ์ เมื่อก่อนนะ ตอนทำงานฟรีแลนซ์แล้วเราก็ไม่ได้ควบคุม เรียกว่าเราก็อัดงานเยอะๆใช่ไหม เพราะเราก็อยากได้รายได้เยอะๆ แต่บางที เหมือนมันออกแบบมาแล้วแหละว่าเสาร์อาทิตย์อะมนุษย์มันควรพักห้าวันนี่ก็หนักมากแล้วนะ ทุกวันนี้ก็เลยปรับมาเป็นแบบที่ว่าเนี่ยนะครับ ทำงานห้าวันเสาร์อาทิตย์พักผ่อน ก็รู้สึกดีนะ แล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ เพื่อให้ เรายืนการทำงานระยะยาวได้ต่อไป อย่าเอาวันของอนาคตมาใช้นะครับ
เรือเต็มเลย
แล้วก็สูบลม มีเรือเต็มเลยครับ ก็ตกปลา คนชอบตกปลานี่เขาชอบตกจริงๆนะป่านมีรู้จักเพื่อนตกปลา มันมีเสน่ห์อะไรของมันแหละ แต่เราไม่อิน แล้วก็เป็ดเยอะ ลมเย็นดีจัง ถือว่าเป็นหน้าที่ดีนะ เพราะว่าถ้ามาหน้าหนาวนี่แบบอยู่ไม่ได้เลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นหน้าร้อนแล้ว
ไม่เป็นหน้าฤดูใบไม้ผลิ
ป่านอะ ใบไม้ผลิเออกำลังดี ที่ขาดไม่ได้ครับ <laughs> ก็ต้องมาวาดสีน้ำสิกับอุปกรณ์พกพาของป่านสมุด แล้วก็พู่กันแล้วก็สีน้ำกล่องเล็กๆนะ วาดตรงนี้ โหอันนั้นเป็นเรือใบเลยครับ รถเขาก็ถอยลงมา เท่มากเลยนะ แล้วคือบางคนเขาก็มีเรือเป็นของตัวเองนะครับ เรือมันก็มีหลายรุ่นนะ มีแบบสูบลมม้วนเก็บได้ แบกมาบางคนก็ตก ปลาบนเรือด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เขาก็มีบริการเช่านะ ก็คือพวกที่เป็นเหมือนร้านอาหารหรือว่า โรงแรมที่อยู่ข้างใกล้ๆเนี่ย เขาก็มีบริการให้เช่า มีทั้งเรือถีบเรือพาย ชั่วโมงเท่าไหร่นะเบบ
ยี่สิบเหรียญ
เออชั่วโมงประมาณยี่สิบเหรียญก็โอเคนะบรรยากาศดีลมเอื่อยๆป่านว่าหน้าร้อนนะคนต้องออกมาเยอะกว่านี้แน่เลย เฮ้ยป่านเข้าใจแล้วว่าทำไมอ่ะชาวต่างชาติอ่ะเขาชอบตากแดดเว้ย ไอ้วันหน้าหนาวอ่ะอากาศหนาวจริงๆมันหนาวจริงครับ พอเวลาคือมันออกจากบ้านไม่ได้เลยแหละหนาวมากอ่ะ ถึงแม้จะใส่เสื้อหนาวก็ตามมันไม่มีกิจกรรมอะไรที่จะทำนอกบ้านได้เลยหนาวจริง พอมันมีแดดหรือว่าอากาศร้อนๆสักสามสี่เดือนเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง ออกมาทำกิจกรรมจริงๆเพราะปีหนึ่งก็มีได้แค่สามสี่เดือนนะที่ทำได้ นี่ขนาดว่าเท็กซัสอ่ะ ก็เป็นเมืองร้อนแล้วนะ ถ้าคิดว่าเราไปอยู่เมืองเหนือเหนือเมืองหนาวอย่างเงี้ยโอ้โห เข้าใจแล้ว ก็ป่านคิดว่ามันทำให้คนมีระเบียบไปในตัวนะช่วงเวลาดังกล่าว มันก็ เลยเต็มที่อ่ะ enjoy ช่วงเวลาฤดูนั้นๆนะ Hello บายบาย น้อง นี่ไงมันก็มีที่ให้เอาเรือลงตรงนี้นะเราไปดูเรือใบกันดีกว่า เฮ้ยเขามีกฎด้วยอ่ะ Giant Salvinia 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 เป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับที่เขาแบบห้ามนำเข้าห้ามปลูกอะไรเงี้ยมันคงคล้ายๆอารมณ์แบบ อืม ผักตบอะไรนะ มันจะขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่ดู กว้างๆแบบนี้ ขออนุญาตเขาถ่ายแล้วนะครับ เรือใบ เท่มาก เพราะว่าที่สังเกตมาในละแวกนี้ก็จะไม่มีเรือแบบพี่เขาเลย โหใบเรือนี่สูงแบบ สี่เมตร ห้าเมตรได้นะครับ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่า How fast can it go?
Well, it depends on the wind, but it goes about ten, fifteen miles an hour. It's pretty pretty good.
Wow, pretty fast.
Even they, they like today, it will go pretty good.
Okay. นี่มีหางเสือลงด้วย มันก็มีกลไกของมันอยู่นะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เนี่ยเด็กๆก็สนใจนะ แต่ว่ามันเป็นกีฬาที่เท่ดีนะครับ เฮ้ย มี มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอิ่มออกข้างกันกันเรือโคลงด้วยนะ มันเหมือนพับเก็บได้ เขาดีไซน์มาแล้วนะ อย่างเท่ คือไอกีฬาประเภทเรือเนี่ย โดยเฉพาะเรือใบเนี่ยป่านว่ามันมันเท่แล้วมันก็น่าสนใจตรงที่ว่า ตัวแปรเราใช้ธรรมชาติเยอะ กระแสน้ำกระแสลมอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้าก็เคยเขียนเอาไว้บอกว่าการเล่นเรือใบเนี่ยมันทำให้เรารู้จักว่าเราจะคล้อยตามหรือเราจะหักหานตอนไหนเนี่ย มีปรัชญาที่น่าสนใจกีฬาประเภทนี้ เหมือนใช้แต่แรงไม่ได้ ฝืนก็ไม่ได้ ในกลางละ แต่ถ่ายไม่เห็นนะนะ อยู่ไกลแล้วแหละ คืออย่างนี้นะ ที่นี่ปั่นอยู่ที่ Woodland นะครับ Woodland นี่ก็อยู่ใกล้บ้านประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที เอ่อ เป็นเมืองที่ถูกโหวตให้น่าอยู่ที่สุดในสหรัฐนะครับ เฮ้ยใกล้ไปเปล่าน้อง คือเนี่ยด้วยอากาศด้วยกิจกรรมด้วยสวนสาธารณะที่กว้างใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญผู้คนเป็นมิตรครับ แล้วก็เอ่อสงบ แต่ว่าด้วยความสงบแต่ว่าสะดวกด้วยห้างร้านอุปกรณ์ทันสมัย facility ต่างๆเนี่ยก็ทันสมัย มันก็เลยแบบพอเหมาะพอดี โรงเรียนที่ดีๆก็จะอยู่ตรงนี้เยอะโรงเรียนเด็กๆก็จะเหมาะทั้งเป็นเมืองที่เหมาะกับการเจริญเติบโตและเหมาะกับการเกษียณครับเลยถูกให้เป็นเมืองอันดับหนึ่งของความน่าอยู่ ไปแล้วโหเร็วมากอะเห็นอย่างนี้แต่เร็วมากเลยนะแล้วเขาเหมือนมีที่ถีบๆช่วยด้วยนะครับ ว้าวใช่เนี่ยดูความกว้างของทะเลสาบนะมันก็เป็นกึ่งกึ่งแม่น้ำนะแต่มันเป็นทะเลสาบนะมันไม่มีที่ให้ไหลออกแต่เหมือนนู่นสุดนู่นอะยาว ยาวมากๆโหบรรยากาศโคตรดีอ่ะโหบรรยากาศโคตรดีอ่ะลุงนี้มานั่งตรงนี้แต่แรกก็ดีอ่ะไม่ได้เมื่อกี้ตรงนี้มันมีคนมาตกปลาอยู่ป่านรู้สึกเหมือนแบบอยู่อะไรนะระเบียงบ้านที่อยู่ริมทะเลสาบอ่ะเหมือนเหมือนไปเที่ยวแพเนี่ยคือตรงนี้ก็เป็นน้ำเลยฮัลโหลบีไปซื้อเก้าอี้อีกตัวเถอะโถซื้อรุ่นอื่นไงชอบมากเลยเก้าอี้ตัวเนี้ยดูดิป่านเหมือนแบบจอมยุทธหนังจีนเหมือนกันนะ <laughs> ไปแล้วก็คนไทยต้องมีเสื่อครับ